โอ้ยเค็มเค็มจังเลย เปิดกาชาทีไรก็เกลือทุกที มาล้างความเค็มกับเจ๊น้ำกันดีกว่า เจ๊น้ำการค้า เติมเหรียญแมวราคาพิเศษ เติมถูกเติมไวแบบ high speed ต้องเจ๊น้ำเท่านั้นนอกจากนี้ก็ยังมีเกมอื่นอีกมากมายเลยนะ สนใจแล้วก็คลิกที่ลิงก์ด้านล่างเลยเลยครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับพบกับผมสอนทวิดีโอนะครับ วันนี้ก็จะมา guide ในส่วนของ mechanic สายหุ่นยนต์นั่นเอง Madogear นะครับ สายนี้ต้องบอกเลยว่าทั้งอึดทั้ง burn เล่นเพลินแบบจัดๆเลยนะครับอ่ะมาดูกันดีกว่าว่าเล่นยังไงครับ ในส่วนของ status เนี่ยก็เน้น strength นะครับก่อนเลยนะครับ แล้วก็ที่เหลือเนี่ยจริงๆก็เหมือนกับว่าไม่ค่อยมีผลกับตัวหุ่นมากนะ เพราะว่ามันไม่ได้ต้องการ attack speed ด้วยนะครับ แล้วก็มันไม่ติด cri ด้วยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะ ไปใส่ VIT ดีกว่านะเอาเลือดนะครับ ได้ความถึกด้วยนะครับ แล้วก็ ผมได้เป็น DEX นะเพราะว่ามันได้ในส่วนของATK ด้วย หรือว่าจะลง luck เอาต้าน cri ไว้ PVP อะไรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ส่วนของ skill นะครับก็หลักๆ คือจะเป็นอันนี้ในส่วนของ Second Job นะครับเพื่อเพิ่มความถึกนะครับ แล้วก็อัพนะครับทางด้านซ้ายเนี่ยเพื่อมาเป็นทางผ่านเอา Maximize Power นะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยก็แทบจะไม่ได้ใช้เลยนะอาจจะอันนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ ในส่วนของ Weapon นะครับ Research นี่ ต่อมานะครับก็ในส่วนของ Hair Class อันนี้เนี่ยก็ แทบจะไม่ได้ใช้เลยเลยนะครับ หลักๆก็ มันก็จะมาอยู่ในส่วนของ คลาส3นะครับ อย่างแรกก็คืออัพ passive อันนี้ก่อนเลยนะครับ เวลาที่เราขี่หุ่นเนี่ยมันก็จะได้ PATK นะครับ 4%ต่อ 1 Energy โอ้โห ซึ่งสูงสุดที่ 200%นะครับ แปลว่าถ้าเรามี Energy 50 เนี่ยก็คือมันก็ได้ ATK เพิ่มขึ้นถึง 200%เลยนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น skill ขี่หุ่นนะครับ Metal Gear Delta นี้นะครับ ก็เวลาที่เราขี่หุ่นเนี่ย เราจะโดน damage นะครับลดลง 20%เห็นไหมถึกไหมฮะ แล้วก็จะช้าลงเนาะ move speed หายไป 50%นะครับ แล้วก็สามารถใช้ skill ขี่หุ่นต่างๆ ได้นะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ ค่า energy เนี่ยมันเต็ม100เนี่ย มันจะระเบิดนะภายในประมาณ 3 วิอะไรเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะมีวิธีการ combo กัน โดยที่ทำให้หุ่นไม่ระเบิดนะครับเวอร์ชันนี้หุ่นระเบิดไม่ค่อยแรงนะฮะ ต่อมาก็จะเป็นนี่ครับ Knuckle Boost นะ มันก็จะยิงหมัดไปนะครับทำ damage 1,000%เป็นเคลือบธาตุได้นะอันนี้นะครับ แล้วก็ติด burn ได้ด้วยนะฮะ มีโอกาส 50%นะครับที่จะติด burn ใส่เป้าหมายเป็นระยะเวลา 3 วินะครับ แล้วก็เวลาใช้ skill นี้จะได้ค่า energy มา 3 ด้วยนะครับ อันนี้fix cooldown ที่ 0.7 วินะครับ อันนี้เป็น AOE ด้วยนะครับ โอ้โห skill หมู่ด้วยนะฮะ ต่อมานะครับก็จะเป็น Vulcan Arm อันนี้ก็เป็น skill หมู่เช่นเดียวกันนะครับทำ damage ถึง 1,000 นะฮะ 600%เป็น damage ธาตุไฟนะครับ เออแล้วก็ ไออันเนี้ย skill อันนี้เนี่ยมันจะมี combo กับ skill talent ด้วยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะพูดทีหลังนะครับ skill นี้เนี่ยก็จะ ได้ 5 Energy นะครับ แล้วก็นี่เลย skill ทีเด็ดนะครับ Flame Launcher หรือว่า skill พ่นไฟนะครับ ทำ damage นะครับทุกๆ 0.3 วินะครับทำ damage เป็นธาตุไฟเช่นเดียวกันนะครับ 750%นะฮะเอาแล้วก็ เวลาที่มันใช้เนี่ยมันก็จะมีการ stack Flame On ด้วยนะครับ stack ได้ 5 ขั้นนะครับ ทีนี้เนี่ย พอมัน stack ครบ 5 ขั้นปุ๊บเนี่ยแต่ละ stack เนี่ยมันก็ทำ damage แรงขึ้น 20%นะครับskill นี้ก็ ขั้นต่ำคือต้องมี energy 20 นะฮะแต่ว่าสมมติเราใส่อันนี้ไว้ใน auto เนี่ย มันจะใช้ตอนประมาณสัก 60ก็ค่อนข้างฉลาดนะฮะ แต่ข้อเสีย skill นี้คือพอใช้แล้วเนี่ยมันจะแบบว่า ใช้ skill อื่นไม่ได้เลยนะครับแล้วก็ต่อมาจะเป็น overclock อันนี้เราเอาไว้แบบว่าเร่งตัว energy นะครับให้เราแบบว่าไปใช้ท่าพ่นไฟได้ไวๆอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Impact Landing นะครับ Impact Landing เนี่ยก็เอาไว้ stun หมู่เนาะหลักๆ แล้วก็เอาไว้หนีอะไรอย่างงี้ก็ได้นะครับ cooldown 15 วินะครับล้าง CC ได้ด้วย skill นี้พอเราโดน CC stun เลยเงี้ย มันจะมีไอคอนอันนี้ขึ้นมากดปุ๊บมันก็ล้าง CC กระโดดออกมาให้เลยนะครับแล้วก็อีกอันนึงที่แนะนำจะเป็น Magnetic Field นะครับ อันนี้เดี๋ยวมันจะมี combo คู่กันกับ Skill Talent เหมือนกันนะครับ ที่เวลาที่ เราโจมตีเป้าหมายที่อยู่ใน Magnetic Field อันนี้เนี่ยจะทำ damage แรงขึ้น 35%นะครับ ซึ่งเป้าหมายที่ อยู่ใน Magnetic Field เนี่ยก็จะ slow นะครับ ลด move speed 50%นะครับ และถ้าเราขี่หุ่นและใช้ skill นี้ด้วยเนี่ย มันจะติด Paralyze นะครับ Paralyze อันนี้นะครับ 2.5 วิก็เรียกว่าเป็น CC หมู่นะ อันนี้ดีมากใช้ใน War ใช้ในแบบว่า PVP อะไรแบบนี้นะครับ แถมมันยังได้ค่า Energy 20 ด้วยนะครับทำให้เราเนี่ยใช้ท่าพ่นไฟได้บ่อยขึ้นนะครับเนี่ยอันนี้ก็ค่อนข้างจะ มีประโยชน์เหมือนกันนะสำหรับ Magnetic Field นะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นAll in One Buff นะครับ Full Total นั่นเองนะครับ ต่อมาในส่วนของ build อันนี้จะเป็นขวานมือเดียวนะครับ มันจะมี build อันนี้ที่ทำให้เวลาที่บวก 6 เนี่ย มันจะทำให้ตัว skill พ่นไฟ Stack Flame On เนี่ย มันแรงขึ้นนะครับถึง 12%เลยนะครับ มัน stack ได้ 5 stack ถูกไหมครับแต่ละ stack damage แรงขึ้น 12%นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้แรงขึ้นถึง 60%เลยนะครับ ถ้า stack ครบแล้วก็เวลาที่ บวก 10 เนี่ย แล้วเราใช้ skill พ่นไฟเนี่ยใส่เป้าหมายที่ ติด burn นะฮะ มันจะแรงขึ้นอีก 20%นะครับโอ้แล้วก็บวก 15 เนี่ย ไอ้เจ้า Stack Flame On พ่นไฟเนี่ยก็ยังจะแรงขึ้นเป็น 25%นะโอ้โห อันนี้เรียกได้ว่าพ่นไฟจะแรงมากๆนะครับสำหรับบิวนี้นะครับ ส่วนชุดก็ถ้าเป็น PVE อะไรต่างๆ ก็ยังแนะนำเป็น Tri Base นะครับ ส่วนถ้าลง War ลง PVP 55 เนี่ยก็แนะนำเป็นเซต กอบบิดอันนี้นะครับ ในส่วนของการ์ดก็จะคล้ายๆกับสายรถเข็นทุบเนาะก็เป็นขนาดธาตุเผานะครับเสื้อก็อาจจะใส่เป็นบิกกี้อาหารเซนก็ได้นะครับ แล้วก็พวกผ้าคลุมจะเป็นกันธาตุต่างๆนะครับ หรือว่าจะใส่เป็น เอาเลือดนะครับ equip ก็ได้นะครับ หรือว่าจะใส่เป็น จริงๆบาโฟมันก็ไม่ค่อยได้ใช้นะสำหรับสายนี้เนี่ยมันไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรนะครับ ก็อาจจะเป็นเอาเลือดแล้วกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของรองเท้านะครับ ก็อันนี้จริงๆเป็นอะไรก็ได้นะบวกลงบวกเลือดนะครับแล้วก็อาจจะใส่เป็นการ์ดอีเวนต์ก็ได้นะครับ ที่ใช้ในการ PVP เนาะ Abyss Demon นะครับ มีโอกาส 20% สะท้อน damage กายภาพ cooldown 30 วิอันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ประดับก็ยังคงแนะนำเหมือนเดิมเนาะเป็นแบบว่าโอบอลอนอะไรแบบนี้แบบว่าหรือ PVP เนี่ยเพื่อนๆอาจจะใส่เป็นโฮลองเอาไว้ขุดก็ได้นะครับแล้วก็ ใส่เป็น Ingestic เนี่ยเผื่อแบบมันติดแล้วก็มันจะออก stun ได้ด้วยนะครับ ในส่วนของหมวกก็เป็นหนูก็ได้หรือว่าเวลา PVP อะไรเพื่อนเพื่อนอาจจะใส่เป็นกันสถานะ ก็ได้นะครับ เช่นไกเอิร์ธกัน fear หรืออะไรแบบนี้นะฮะหรือลูชิกันตาบอดก็ได้นะครับ ส่วนหน้าก็เป็นตามขนาดเนาะ ขนาดกลางก็ใส่กอบบิน ขนาดใหญ่ใส่เอ็ดก้าปากก็แองเจลิงนะครับหรือใครมีก๊อปก็จัดดับเบิลเกงเกอร์ม่วงอะไรประมาณนี้นะฮะก็กัน damage จากคนก็ได้นะครับ แล้วก็ หลังก็เป็นเดวิลลิงนะครับ ถ้า PVE ก็ใส่สีฟ้า PVP ใส่สีม่วงนะครับ อันนี้ก็ตามงบเนาะชุดก็เป็น Baphomet เนาะในการเพิ่มค่า PVP ต่างๆนะครับ ในส่วนออฟแมวนะครับก็ ส่วนหมวกก็เน้นหาเป็น ATK นะครับหรือว่าจะทำอีก preset หนึ่งหา PVP เอาไว้ก็ได้นะครับ ส่วนหน้านะครับก็จะมีเป็น PVE นะครับแล้วก็ในส่วนของปากนะครับก็เน้นหา PVE เช่นเดียวกันนะครับหรือว่าจะเป็น ทำอีกเซตหนึ่งเนาะหาแบบเซต ต้านคิก็ได้นะครับเอาไว้กันพวกสายคิอะไรพวกนี้เป็นต้นนะครับชุดก็อาจจะใส่เป็นหา PVE อันนี้นะครับหรือจะหาต้านคิสำหรับ PVP ก็ได้นะครับอาวุธก็ยังคงเป็นตีใกล้เหมือนกันนะครับ คุมก็อันนี้เน้นหาแบบว่า จะเป็น บวกเลือดก็ได้นะครับ หรือจะหาต้านคีเอาไว้ PVP ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับส่วนรองเท้าอันนี้นำหา strength เลยนะครับหา strength 3แถวนะฮะ ประดับนะครับหาตีใกล้นะครับ แล้วก็ออฟลองหาเป็นATK นะครับหรือเป็น ATK เปอร์เซ็นต์อย่างนี้ก็สวยเลยนะฮะ ในส่วนของ หลังนะก็หาเป็น ATK เช่นเดียวกัน แล้วก็ชุดก็ ATK นะครับ ในส่วนของแฟร์นะครับก็ถ้าเน้นตีบอสก็ใส่หมวกแก๊ปอันนี้ก็ได้นะครับหรือว่าถ้าเน้นตีคนก็อาจจะใส่เป็นลิลลี่อันนี้นะครับหรือว่า จะใส่เป็นหมวกเนี่ยเชอรี่แบบนี้ก็ได้นะครับโหจะถึกมากๆเลยนะครับสำหรับ สายนี้นะฮะในส่วนหน้าเนี่ยก็มันไม่ได้เน้น Active Speed นะครับเราอาจจะใส่เป็นเนี่ยStylish อันนี้ก็ได้นะครับก็เอาไว้สู้กับคนดีเหมือนกันได้ P damage ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าบวก12 ได้นี่มีโอกาส 10%ที่จะได้ PDK 2%ในระยะเวลา 10 วินะครับแล้วก็จะมีอันนี้นะครับก็โจมตีใส่ demi-human แรงขึ้น 4%เลย แล้วก็บวก 6 จะได้ skill ที่เป็นท่าต่างๆ แรงขึ้น 2%ด้วย อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกันนะครับ ในส่วนปากก็ยังคงเชียร์เป็นพีซไปเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ได้ P damage เนาะ2%นะครับแล้วก็ได้ strength ด้วยบวก10ก็ได้ P damage อีก1%นะครับ ส่วนหลังก็แนะนำเป็น Horn Bunny เช่นเคยนะครับเพราะว่าอันนี้มันจะบวกตีใกล้ด้วยบวก PATK ด้วยนะได้ความถึกด้วยแล้วก็บวก10ได้เลือดด้วยนะครับอันนี้ดีมากๆเลยนะครับ ส่วนชุดก็ถ้าเน้นสู้กับคนนะหรือว่าแบบว่าอาจจะแบบ ใส่ชุดเดียวแล้วไปได้ทุกคอนเทนต์เลยก็แนะนำเป็นฟอร์ไลเอลนะครับเนี่ยมันจะได้ตีใกล้นะครับได้ PEDK ได้ P damage reduct N damage reduct นะครับแล้วก็ได้ stat 2ด้วยนะครับแล้วก็ยังมีโอกาส 3%ที่จะได้เลือด 10%ด้วย cooldown 10 ปีนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเน้นตีบอสเนี่ยก็อาจจะใส่เป็นชุดอันนี้ก็ได้นะครับ Moon Rabbit นะตีบอสแรงขึ้น 6%นะครับ ต่อมานะครับก็ในส่วนของ rune นะจริงๆ rune อาชีพก็แล้วแต่นะจะเราใช้อะไรก็ได้เพราะว่ามันไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่นะครับแล้วก็ในส่วนของ rune เพิ่ม damage นะครับผมก็จะใส่เป็น Berserk นะครับ Starfall นะครับแล้วก็เป็น Meteor แล้วก็ Impale นะครับก็อีกอันนึงก็จะใส่ลดเลือดได้นะเพราะว่าสายนี้ damage มันไม่ถึงกับว่า รัวอะไรมากมายนะสามารถใส่ลดเลือดดัน damage ได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น PVP เนี่ยก็แนะนำนะครับใส่เป็น rune ฟ้าเนาะ Floating Shield นะครับ Silver Soul นะครับ Silent Escape นะครับแล้วก็Painful นะครับพวกนี้เนี่ยมันจะให้ค่า PVP ที่เยอะนะเห็นไหมฮะเนี่ยผมใส่ 4 เม็ดเนี่ยนะฮะเลเวล 30 เนี่ยได้ PVP มาถึง 1040 เลยนะครับต่อมาในส่วนของ Nebula นะครับก็ Yimetia เนี่ยที่เลเวล 20 เนี่ยเวลาที่เราใช้นะครับสกิล Falcon Arm มีโอกาส 60% นะครับที่จะ reset cooldown นะครับ ต่อมาที่เลเวล 40 เนี่ยก็เวลาที่เราใช้สกิลพ่นไฟเนาะ Flame Launcher เนี่ยแล้วฆ่าเป้าหมายได้นะครับเราก็จะได้ค่า Energy มา 5 Energy นะครับ cooldown 1 วินั่นเองนะครับแล้วก็ที่เลเวล 60 เนี่ย มันจะ เพิ่มนะครับ stack ของตัว Flame On สกิลพ่นไฟเนี่ยจากเดิม 5 stack เป็น 7 stack นะครับก็ยิ่งเพิ่ม damage ให้สกิลพ่นไฟเลยนั่นเองนะครับ ต่อมาในส่วนของ nexus หรือว่าตัวรังผึ้งนะครับก็ หานี่เลยนะครับ Falcon Arm เนี่ยมันจะ ทำให้เป้าหมายเนี่ยโดนลด move speed นะฮะ 30% นะครับและยังทำ damage ที่เป็นธาตุไฟเนี่ย แรงขึ้นอีก 300%ด้วยนะครับแต่ว่าเป้าหมายนั้นต้องติด burn นั่นเองนะฮะอันนี้ก็ถือว่าช่วยเพิ่ม damage ได้ค่อนข้างเยอะมากนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง test ได้ดูนะครับอันนี้คือ Falcon Arm นะครับถ้าแบบว่าทำ damage ใส่เป้าหมายเลยตึ้งนะครับ damage จะอยู่ที่ประมาณปุ๊บ4 ล้าน 4นะฮะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ4 ล้าน 4อะไรแบบนี้นะฮะ ปึ้งนะฮะ4 ล้าน 4นะครับแต่ถ้าเป้าหมายติด burn นะครับเดี๋ยวผมจะยิงหมัดให้มันติด burn นะ ปึ๊บ ปึ๊บเนี่ยฮะ ติด burn ไหมฮะ ปึ๊บอันนี้มันติด Impale เนาะ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บนี่ติด burn แล้วใส่ skill ป้าบนะครับเป็น6ล้านเห็นไหมฮะ มันก็จะแรงขึ้นมากนะครับ เดี๋ยวผมให้มันติด burn หน่อยปึ๊บ ปึ๊บเห็นไหมฮะโอ้โหแรงมากนะฮะ ปึ๊บ ติด burn ไหมปึ๊บติด burn แล้ว ป้าบนะครับ16ล้านนะฮะโอ้โห รุนแรงมากนะฮะ ต่อมาอีกอันนึงนะครับก็ Magnetic Field อันนี้นะครับก็ทำให้ทำ damage ใส่เป้าหมายที่อยู่ใน Magnetic Field เนี่ยแรงขึ้น 35% นะครับก็อันนี้มันก็ค่อนข้างดีเลยเนาะแล้วก็แบบว่าไอ้ skill เนี้ยมันยัง CC เป้าหมายเป็นกลุ่มด้วยนะฮะก็ค่อนข้างดีเลย ส่วนพวกจิ๊กซอว์เนี่ยก็หาเป็นตีใกล้นะครับใน PVP ก็อาจจะหาเป็นแบบ PVP Redux อะไรพวกนี้มานะครับ ต่อมานะครับในส่วนของเฟืองก็หลักๆคือ Fiery Weapon เลยนะครับเพราะว่ามันจะทำให้ damage ธาตุไฟเนี่ยมันแรงขึ้นนะครับแล้วก็ตัวหุ่นเองเนี่ยมันมี skill ที่บังคับว่าเป็นธาตุไฟเนี่ยถึง2 skill เลยก็คือตัว Vulcan Arm นะครับกับ skill พ่นไฟนะครับ Flame Launcher นะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้คืออันแรกที่คุณต้องหาเลยถ้าคุณจะเล่นสายหุ่นนะครับคือ Fiery Weapon นะครับอาจจะเป็นเฟืองแดงก็ได้ หรืออาจจะเป็นเฟืองทองก็ได้เหมือนกันนะครับอีกอันคือ Link Portal นะครับก็ช่วยเพิ่ม damage เนาะอันนี้ก็คล้ายๆกับสายหุ่นนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งแนะนำเป็น Overloading Engine นะครับแล้วก็ skill Mana Rank Reversal อะไรประมาณนี้นะครับมันก็จะช่วยทำให้ damage เราเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวมาดู วิธีการเล่นสักนิดหนึ่งนะครับต้องบอกก่อนว่า สายนี้เนี่ยมัน ไม่เหมาะกับการที่จะ เก็บเลเวลเลยนะครับเพราะว่าอะไรนะครับเวลาที่ สมมติว่าคุณ ใช้ skill หมัดเนี่ย เก็บเลเวลไปเรื่อยๆเนี่ยนะฮะ มันก็จะแบบว่า พอถ้าค่า energy มันครบ100เนี่ย มันจะทำให้หุ่นระเบิดนะครับทีนี้มันจะทำให้เสียจังหวะแล้วทีนี้พอคุณ ไปใส่ skill พ่นไฟไว้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ มันจะทำให้แบบว่า ทำ damage ไม่ได้ต่อเนื่องอะไรประมาณนี้ไม่ค่อยเหมาะกับการฟาร์มนะครับสำหรับสายนี้แนะนำว่าใครจะฟาร์มอาจจะไปทำแบบบิวปลาขวานหรือว่าบิวตัวรถเข็นทุบหมูอะไรเงี้ยไว้ดีกว่านะครับ ต่อมาเวลาล่าบอสนะครับเราก็จะใส่ตัว buff นี้ไปก่อนนะครับแล้วก็คีย์หุ่นนะครับแล้วก็เป็น Vulcan Arm นะครับตามด้วย Flame Launcher พ่นไฟ นะครับเสร็จแล้ว ก็จะใช้ Magnetic Field อันนี้นะครับมันก็จะ combo กับตัว Skill Talent เนาะแต่ถ้าใครที่ยังหา skill Talent Magnetic ที่เพิ่ม damage 35% ไม่ได้เนี่ยอันนี้ไม่ต้องใส่มานะครับเพราะว่ามันจะเสียเวลาในการไล่ skill Animation แล้วก็ไม่ได้เกิด damage อะไรประมาณนี้นะครับอ่ะทีนี้เวลาเพื่อนๆล่าเนี่ยก็ อาจจะกด Maximize Power ก่อนนะครับแล้วก็อันนี้ต้องระวังเพราะว่านี้มันจะลด SP เรื่อยๆนะครับมันจะเปลือง Blue ของเราได้นะฮะทีนี้ก็ ถ้ามีเวลาก็กดคีย์หุ่นก่อนนะครับ จะได้แบบว่าพร้อมบวกเลยนะฮะ มาดู damage กันสักนิดนึงเดี๋ยวผมจะลอง ปรับเป็น ธาตุดินด้วยไหมปรับเป็นธาตุดินให้ดูนะฮะ มารุยครับ ชึบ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 นะฮะป๊าบป๊าบป๊าบนะครับ พ่นไฟ ใช้ได้เหมือนกันนะครับเนี่ยนะฮะ10 ล้านรัวๆนะฮะ ปืบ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  โอ้เขาเมื่อกี้ติด40 ล้านเหมือนกันนะฮะ โอ้โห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  เป็นไงฮะ DPS ก็20 กว่าล้านนะอันนี้ก็ใช้ได้เลยนะฮะ เราดูสัก1 นาทีนะครับจะทำ damage ได้เท่าไหร่นะฮะ เนี่ยพ่นไฟนะ แรงใช้ได้นะครับ DPS เนี่ย ปึ๊บโอ้โห60 ล้านเลยนะฮะ ก็เป็นไงฮะเอาบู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  อ่ะก็ DPS อยู่ที่ประมาณ20 กว่าล้านนะหุ่นฟางธาตุดินนะครับก็ถือว่า ใช้ได้ใช้ได้แต่ก็ถ้าเทียบกับ สายรถเข็นนี่ก็ต้องบอกว่าโอ้โห damage ยังห่างกับ สายรถเข็นทุบมอเตอร์ไซค์ทุบอยู่พอสมควรนะครับสายนี้มันเหมาะกับPVP มากกว่านะครับ ทีนี้เนี่ยข้อดีอีกอย่างคือด้วยความที่มันเป็นขวานมือเดียวเนาะทำให้เราเนี่ยสามารถใส่โล่ได้นะเพราะฉะนั้นมันก็จะยิ่งแบบว่าถึกมากๆเนาะใส่โล่ใส่กบแดงอะไรเงี้ยเนี่ยโอ้โหแบบว่ามันกันคนได้เยอะมากๆเลยนะครับ ต่อมาจะให้เพื่อนๆดู PVP สักนิดหนึ่งนะครับก็ต้องบอกว่า มันค่อนข้างจะทำ damage ได้ระยะไกลพอสมควรนะมันไม่ต้องเอาตัวแบบไปใกล้ๆเหมือนสายทุบเนาะแล้วก็พ่นไฟเนี่ยแบบว่าแรงมากนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูช็อตนี้นะฮะ ยิงหมัดอาจจะแบบแค่หลักหมื่นเนาะเนี่ยแต่พอพ่นไฟคุณดูฮะโอ้โหโอ้โห200,000 200,000 200,000 200,000 400,000เห็นไหมฮะ โอ้โหช็อตนี้แบบว่า ค่อนข้างสวยเลยแล้วมายืนใกล้ๆกันด้วยเลยแบบนี้นะเพราะฉะนั้น สายขี่หุ่นเนี่ยก็ต้องบอกว่าพ่นไฟแรงมากจริงแต่ก็มีข้อเสียเหมือนกันคือกว่าจะเก็บ stack ได้เนี่ยก็นานเหมือนกันนะครับแล้วก็ เวลาที่มันตายเนี่ยมันจะมีจังหวะในการขี่หุ่นพอสมควรนะฮะอย่างเช่นแบบอย่างเงี้ยผมตายใช่ไหมครับ พอผมฟื้นมาเนี่ยแทนที่ผมจะสู้ต่อได้เลยเนี่ยปุ๊บผมต้องเสียจังหวะขี่หุ่นแล้วเป็นไงฮะ โดนทีมตรงข้ามอัดตายเรียบร้อยนะครับอันนี้ก็เป็นข้อเสียของมันเหมือนกันนะครับสุดท้ายในการ PVP เนี่ยก็ผมแนะนำให้หาการ์ด Furious Propelling อันนี้เก็บเอาไว้นะครับเพราะว่า มันจะช่วยนะครับทำให้เราเนี่ย ได้ skill Charge Attack นะครับ แล้วไอ้ skill Charge Attack นี่นะฮะคือต้องบอกว่ามันทำให้เราเข้าถึงเป้าหมายได้ง่ายขึ้นนะครับเดี๋ยวผมใช้ดูนิดหนึ่งนะฮะ ชึบนะครับ เนี่ยพอเราล็อกเป้าหมายปุ๊บเรากดนี้เลยปุ๊บมันจะพุ่งเข้าไปนะครับทำให้เราแบบว่า นะพ่นไฟเนาะพ่นไฟมันก็อาจจะไม่ได้ไกลอะไรมากใช่ไหมฮะ เนี่ยอย่างเงี้ยปุ๊บนะครับเนี่ยบางทีแบบว่าเฮ้ยเราไปไม่ถึงนะฮะ ปุ๊บกด skill นี้ไปช่วยอะไรประมาณนี้ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ลืมบอกไปข้อหนึ่งครับท่านผู้ชมนะครับก็ อนาคตเนี่ย TOC Season 3 มาเนี่ยมันจะมีขวาน2มือนะครับที่เหมาะสำหรับสายหุ่นเหมือนกันนะครับก็คือเป็นอันนี้นะครับชื่อ Crimson Lotus นะครับเวลาที่เราโจมตีกายภาพเนี่ยมันมีโอกาส 10% ที่จะทำให้เป้าหมายติด burn นะมันก็จะ combo กับไอ้ skill ปล่อยหมัดนะฮะและก็ถ้าบวก 6 เนี่ยมันจะทำ damage นะครับเป็นธาตุไฟนะครับแรงขึ้นนะฮะ 20% นะฮะ เป็นระยะเวลา 5 วิและถ้าบวก 10 เนี่ย skill ธาตุไฟก็แรงขึ้นอีก 15% นะครับโอ้โหบอกเลยว่าเดือดจัดๆบวก 15 ได้ ATK เพิ่มขึ้นอีก 30% นะบอกว่าโหสายนี้เป็นอะไรที่ ค่อนข้างโหดมากเลยทีเดียวนะครับแล้วก็อยู่ในขวาน2มือด้วยอันนี้เนาะแต่ก็ มันก็จะเสียในส่วนของการ ใส่โล่ไปนะตัวก็จะบางลงแต่ก็ได้การโจมตีที่แรงขึ้นมานะครับซึ่งเดี๋ยวพอซีซั่น3เข้ามาเนาะแล้วก็ถ้าได้ขวานนี้มาเนี่ยเดี๋ยวเรามาลอง test กันอีกทีนะครับว่า damage จะเป็นยังไงสำหรับสายหุ่นแล้วก็สายรถเข็นทุบนั่นเองนะครับอ่ะสำหรับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ